มาเด้อ ปึ๊บ โอ้ ตัวใหญ่แท้ จักโล จักโล
สอง
3 โลครึ่ง
ได้แค่ ได้แค่
ลิ้นได้แค่ แค่ใหญ่สิดอก
แค่ใหญ่
ไปให้เราไปเบิ่งไป ให้เราเบิ่งไป เอาน้ำให้เรา
นี่ไง ยังนักแค่น่ะ
แค่น้องเชอป่ะ มึง
เอ้
<laughs> ย ไปด้วยตกใจดิน
เอ้ย เฮ็ดหยังนี่ดิน
หนักใช่ปะ
ป๊าดโต ยกจนบ่ได้อันนี้ป้าลุง ยกขึ้นมาเบิ่งดูฮะ ส่ำลิ้นเลย ส่ำไอ้นิ้วแหละ ปลากะใหญ่แท้ลิ้นนี่
อยากจับอะ
บ่อยากจับดอก น้องเชอว่าบ่อยากจับดอก ป้าลุงเอ้ย เปิดคลิปออกมา ปลาโตบักใหญ่ส่ำกระถางแหละ ส่ำกะโตลิ้นก็ส่ำกะโตไอ้นิ้วเลย
เต็มเลย
มีพี่น้องเพิ่นดูดปลา พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมาขายให้ เฮ็ดได้กินนิวบัดนี้ ปลานาเพิ่นใหญ่ดีนี่
ให้ลงไปให้แม่ตุ้ยอยู่นา ให้เรา
ให้แม่ตุ้ยชำแหละบ่ ให้แม่ตุ้ยชำแหละบ่ ตายเรียบร้อยบ่นิว
ตายแล้ว
ตายแล้ว คันบ่ตายบ่กล้าจับดอกเนาะ เชอกัดมือลูกบ่
หามกัดมือ
ไปจะเอาลงให้แม่ตุ้ย เอานี่นิว ใส่ถุงนะนิว ผู้ เอามาใส่ถุงแล้วชั่งกิโลเบิ่งหานิว จักโลอันนี้ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย มา มา ป้าใส่ให้ ตั้งกล้องไว้กัน ดิน เชอดิน มันกัดมือเด้อ กัดมือเด้อ จัก เดี๋ยวเบิ่งกันนี่ เดี๋ยวป้าใส่ถุงกันลูก ไปใส่ถุงกัน ไป มาเด้อ ปึ๊บ โอ้ ตัวใหญ่แท้ จักโล จักโล
สอง
3 โลครึ่ง 3 โลครึ่งพอดีเลย ตัวหนึ่ง 3 โลครึ่งพี่น้องเอ้ย เนาะ
ลงน้ำเลย แม่มันลงน้ำเลย
ให้มันลงน้ำเลยได้ เอาไปให้ตุ้ยได้ไป ตุ้ยมุกเนาะ ตัวหนึ่งจักเท่าไหร่ พ่อจันซื้อมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เดี๋ยว เอ้ย จามอีกแล้ว ไป ตัว 3 โลกว่า ให้ตุ้ยไป โอ้ ให้อินเฝ้าฮ้านถ่าเด้อ อินเด้อ บ่เอารถบ่ดุ เฮาย่างลงไปฮ้อนแดด ฮ้อนแดดได้ เอา สบายดีป้าลุงเลย โดย สบายดีป้าลุงเลย โดย ดินบ่ถือเกิบบ่ดุ อ่ะ เดี๋ยวป้าหารถก่อน ให้ตุ้ยเนาะ เฝ้าฮ้านถ่าได้แจ็คเด้อ ของแจ็คนอนอยู่พี่น้องเอ้ย เชะเชะเชะ จอดแล้ว จอดแล้ว
จอดแล้ว
ตุ้ยอยู่พุ่น
แล้ว
ตุ้ยอยู่เทิงพุ่น
ตุ้ยอยู่เทิงพุ่น
มาเบิ่งอยู่ ลินได้หยังมาให้นี่
ลินได้แข้
เกิบทั้งนั้นน่ะ ลินได้แข้
ลินได้แข้ ได้แข้
ลินได้แข้ แข้ใหญ่สิดอก
แข้ใหญ่
ไปให้เราไปเบิ่ง ไปให้เราเบิ่งไป เอาน้ำให้เราน้ำดุ เอาน้ำเย็นให้เรา มาฮอดนาตุ้ยแล้วป้าลุงเอ้ย เอาปลามาส่งแม่ตุ้ย ให้อาอินเฝ้าฮ้านท่ากับน้องแจ็ค น้องแจ็คเพิ่นขึ้นไปนอนเว้นอยู่พุ่น มันเย็น
อันว่าปูอยู่ในพุ่น แม่น้องนี่เลิกไป แม่มาไว้นี่
เฮ็ดหยังอะน่ะ
อยู่แล้วกินอีกแล้วพวกนั้น พวกตึกน่ะอยู่แล้วเอาออกมาที่บัดนี้ มาที่นอนอยู่ห้องนี้บัดนี้
โอ้ แม่ตุ้ยโดนข้าศึกแล้วพี่น้องเอ้ย โดนปวกโจมตีแล้วล่ะ
เออ นี่ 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 มันนี่ นี่ มันนี่
เออ
พวกกินมันนี่
ปวกกินจนดุไว้เลย
เออ แล้วก็ปืดขึ้นมาแล้วก็
เฮือนน้อยแม่ตู้เฒ่า
นี่นะ นี่นะ ปูอันเกิบ เกิบพ่อน้องนิ้วป้าไว้ เห็นวังหนึ่งนี่ แต่ฮื้อออกไป
แม่กินเกิบเริ่มจัก
นี่คือด้านนี่นะ กิน
ป้ากันจ้อย
แทนนี่ เอามาอันเพิ่นฮุบไปนอนพุ่นก็เอามาย่าไว้วังนี่ มาปืดแล้วก็วานนี่ ปืดแล้วก็อยู่
อยู่เอาเนอะ
อยู่ ปืดหาปูมันลายไปบ่นั่นนะ
เมียหลานก็เบิ่งแม่ตุ้ยว่าเอานะ
ปวก ปวก ห่าน ห่าน
ให้น้ำเย็นมาให้
ไปบ่นั่น บัดนี้นะ โอ้ย
ว่า ยาย โดนปวกโจมตีแล้ว เฮือนน้อยแม่ตุ้ย แม่ตู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เต้น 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 เออ เออ
มานอนกับแข็งแท้นะ ต้องเจ็บหลังแท้ดีนะ
ฮะ แข็งได้เชื่อนี่นะ
ได้ยังมาให้แม่ตุ้ยเบิ่งนะ เบิ่งนี่
จะได้ยังมาให้
ได้แค่สิชวบแอวแม่ตุ้ยเดี๋ยวนี้
เนี่ยค่ะ ยังนักแค่น่ะ
แค่น้องเชอป่ะ บ่เงินเท่านั้น
เอ้ย
แม่ตุ้ยตกใจดิ
เอ้ย เฮ็ดไรนี่ดิน
มายังนะ แม่ตุ้ยตกใจเลยบัดนี้ แม่ตุ้ยเห็นแค่ตกใจเลย
เฮ็ดได้บาดนี้ เฮ็ดได้กินนี่นะ
บ่จักก็เฮ็ดก็ได้มาให้ตุ้ยจัดการฉอกดิน
ฮะ เฮ็ดได้เด้บาดนี้ เฮ็ดได้เด้ แค่นี้ เฮ็ดได้เด้บาดนี้
แม่ตุ้ยตกใจแค่ จังหวะมีไข่อยู่บ่
ใหญ่ปานนี้
3 โลครึ่งตุ้ย
อุ้ย เอากระมกกระจายแท้
บัดน้องเพิ่นคือมีตัวใหญ่
น้อง
น้องเฮาโลดโตซ้ำ 2 นิ้วนี่ ป้าซี
ป้าชีไหน
ป้าซีนั่นแหละ
ป้าชีเหนือนะ เพิ่นมาขายให้
ปลุกแต่เช้าพู ปลุกมาว่าไผมาปลุกแต่เช้าเสียแท้ว่า พอเชิบตื่นขึ้นมาโลด กูมาขายปลาให้เพิ่นว่า อ้าเด้อว่ะ
เออ เอามาก็ได้นะผมจะ
จักแล้วไปจัก ผัวเพิ่นมาติ
เขายันว่า
บ่ฮู้แล้วซะ
เออ เขาก็บ่ฮู้ได้บ่
บ่ได้ถามเพิ่น
มาผู้เดียวบ่
เฮายังบ่ได้ออก เพิ่นให้พอเชิบออกไปเบิ่ง
ลาไปได้แล้วเอานี่
คือได้ยินว่า 200,000 ปลาย
ก็บ่เอาก็เฮ็ดได้ที่เพิ่นเอามา
โอ้ บ่เอาก็เฮ็ดได้ เพิ่นมาเคาะประตูเลย
เนาะ
เนาะดิน เพิ่นมาเคาะประตูแล้วเพิ่นบ่หาเอา เพิ่นก็ให้แล้วเนาะดินเนาะ
เพิ่นได้มาขายให้เนาะ อุ้ย
ตะกี้ว่าสิให้ลุงจ้อยลงไปมุก แล้วลุงจ้อยลาวไปเฮ็ดห้องน้ำเขา ไปเฮ็ดห้องน้ำรับจ้างเขา
เออ เราไป
ก็เลยลงไปตุ้ยแล้วบัดนี้ว่ะ
เราไปห้องน้ำไผน่ะ
อันน้องเรา
นึ่งเอาแน่บ่เฮ้ย นึ่งแน่บ่
จังว่าเจ้าจะเฮ็ดกินจังได๋ก็กินเด้เนาะดินเนาะ ถ้าว่าจะกินแล่นน่ะ น้องเชอก็เลยเอาแข่มาให้
สิได้เฮ็ดนี่แล้วบัดนี้นะ
เออ
อันพี่บ่าวเอาแน่ที่จัน ที่จันเอามาให้
เอาว่ามาให้ตุ้ยกิน บัดนั่งกินเฉย โอ้ย
ที่จันนะ ที่จันนั่น น้ำตู้หั่นน่ะ อันว่าอันพาให้ป้าไป
เป็นหยัง ยาลอกมีแนวกินอยู่
น้ำเบิ่ง 40 โต
เพิ่นพาน้องวินไปกวด เพิ่นซื้อกับข้าวมา
แม่ยังบ่ตำให้ประตูดอก แค่นี้นั่นมาแล้วเอาทิบข้าวกับชิ้นโตก กับชิ้นหมูโตกนึงแล้วเอาไปพุ้น
พ่อแขกนะบ้านสวนพุ้น มาให้ตุ้ยกินนำแน่ดู
ไปทางไหนเบิดเราอะ ไปทางไหนบ่ ไปกวด
กินไปเลยนี่
โอ้ ห่าน ห่าน ถือบ่นอนแม่เลย
แม่ มดสิถือบ่นอนแล้วค่ะ มื้อนี้ขี้มูกย้อยพากันดูดน้ำเย็น
ห่าน ห่าน ห่าน
เฮ็ด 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 เฮ็ดดุ แม่ตุ้ยเราฮื้ออันปวกอะไรน่ะ มีปวกกินบ่นอนบ่น่ะ โอ้ย
ปวกกินบ่นอน
เฮือนน้อยเราบ่ได้ฝังอันนั้นบ่สา ฝังปูนบ่ เสาปูนบ่ อันพื้นมันน่ะ
อันเสาไม้
พร้อมจะขึ้นมากินได้ซะเนาะ
ซื้อมาแล้วตะกี้นั่น ซื้อมาแล้วดู
เฮือนน้อยตู้เฒ่าเฮา
มาแล้วบ่ได้ใช้แล้ว
โดนปวกกินบ่ล่ะ
เอาเสาเก่า มันขึ้นน้ำไม้มันเดิบ มันเดิบเดิบแล้วแบบนี้มีบ่ได้เห็นเดิบเดิบเดิบ เดิบเดิบเดิบ เป็นเดิบเป็นหยังอะมันก็
เฮ้ย ว้าย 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 ขออภัยพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอ จามกันนึกกระทึกอยู่
บ่ได้ให้บ่น้องนะ
น้องนอนก็ได้ให้อาอินนะเฝ้าท่าเด้อ เชะ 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 เชะดินเกิบเจ้ากิ่งหนึ่งได้ลูก
มะม่วงได้น้ำตู้ขึ้นเอาแม่มะม่วงนั่น มะม่วงปันกันมื้อนั้นชุกเลยเด้อ
กินได้ไหม
เออ ไปตู้หั่น ไปเก็บเอาโลดน้ำตู้หั่น อันนั้นดูด ดูดเนี่ยนะ
ว่ามาให้ตู้กิน
กินน้ำตาล
ในขี้มูกรอลูกละ ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ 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 ปลานี่แล้วมันมีแบบนี้
ไปเอาลงมาให้ตู้อีเพื่อนพี่ปะ อย่าเราเอาลงมาบ่ได้ปะ
เอาลงไปไว้คุณไป ไปเอาลง เอาผูกผูก
เราย่อบ่ได้ได้นะฮะ
เนาะ เออ 250,000 สิ
จัก 200,000 ปลาย จักแปรปลายมันเท่าไหร่ จัก 200,000 ถ้วนไปจัก
กูแน่ได้บ่
มาขายให้มึง หนูได้มาขอเงินนะว่านะ มาขอเงิน นะ มาขอเงินนะมึงนะบ่ะ
เพิ่นแน่มาเด้อเนาะ เฮาก็อยู่
มาเด้อ มาเด้อ มาเอาให้แม่ตู้พี่เด้อ นิ้วไปนิ้วปะ
มานิ้วไป อย่าขาย อย่า อย่า
ปิดออกมา ปิดออกมาลูก ปิดออกมา
นิ้วบ่ อย่าให้ลมพัดเข้า
เออ แม่ตุ้ยอยู่เย็นอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ ลมพัดจั่วอยู่น่ะ
เย็นๆ ไปหิวลงไปหิวไป
ลมพัดอยู่หากแต่ว่าอายแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ฮ้อนคักอีหลี ฝั่งลาวเฮา ฮ้อนแบบอายแดด อายฮ้อนทวนๆ อยู่ ไคแน่แต่อยู่ในเฮือน ตารางเฮือนน้องเชอพี่น้องเอ้ย น้องวินเพิ่นก็ได้ฮุบเพิ่นนอนพุ่นเนาะ นอนอยู่นี่เลยอายฮ้อน
ว่ามันแดด เราว่าบ่กินข้าวดอก เราว่า
โดย มันแดด ใส่เกิบแล้วจะดูเกิบกิ่งหนึ่งแน่น้องเชอ เกิบเจ้ากิ่งหนึ่งแน่ ไปเอาขึ้น ปลาขึ้นไปส่งตุ้ยกัน
ปลาขึ้นไปไว้ดิ
เออ ตุ้ยเอาลงมาเกิบเพิ่นกิ่งนะตุ้ย เอามือกัน เออ
อันนั้น อันนั้น อันนั้น
อายุ เออ ไป เอาแข่ขึ้นมาส่งตุ้ย แข่ใหญ่ เว้ย ไปสิขึ้นอู่น้อง นี่เอากระซ้ำมานิ้ว เดี๋ยวป้าเอาไว้กระซ้ำให้ตุ้ย
บ่แม่นดอก ปลานาลาว
บ่แม่นดอกจ้ะ โอ้ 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 น้ำมันย่อยใส่ปลา
ใจยาแล้วแหละ เอาไปเฮ็ดจังได๋
เออ ก็มาขายก็ซื้อมาแล้ว เอากระซ้ำมานิ้ว เออ เอากระซ้ำใหญ่ๆ เนาะใส่ มาเทแล้ว มาเทไปแล้ว เออ นั่นแหละกระซ้ำเจ้าเลยลูก
มา
ถอกดู ดู บ่ใส่น้ำมันนิ้ว นิ้ว มันตายแล้วเลยลูก บ่ต้องใส่น้ำก็ได้ เทลงเลย บ่วาวก็ยาจัน ตัวใหญ่กว่าไอ้นิว <laughs> เอาพี่ป้าดึงเชิงถุงให้
ตำบัวข่าก็ได้แล้ว ตำบัวข่าก็มีถ้วยนะ เจ้าไว้งาน
โอ้ย
ตำแล้วข่ากะ ตำบัวข่า ตำเจียวข่าไว้ก่อน
ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าไอ้นิว ใหญ่กว่าน้องเชออีก เบิ่งนำกล้องคือบ่ได้ใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวจริงนะ ป๊าดที่โต ส่ำกับไอ้นิวด้วยนิว ปลายังใหญ่แท้ เพิ่นเอิ้นปลายังตุ้ยนี่แบบนี้นะ
เอ้า จักเด้อเฮ้ย ปลาคอ ปลานิล
ปลาคอ น้องนิวว่าปลาคอ โอ้ย ขี้มูกหลายแม่มัน
ปลา
ปลายังนี่มานั่งบนแค่สองลิ้น นั่งเบิ่งน้ำนิ้ว
ชุดนั่นนั่นแล้วชื่อแล้วว่า ชื่อมันมีนะ ชื่อว่าปลาอย่างเนี้ย ปลา
อุ้ย
ปลานิลคำ
ใช่ ว้าย ครบมือกับทั้งหางมาครบมือกัน ใช่ เฮ้ย
แม่นแล้วเอามาจากบ้านพุ่นเด้อ มีบ่มีเด้อ
เออ
นั่นเอามาจากบ้านผัวแล้วพุ่นเนาะ บ้านมีหนองไง บ้าน
หน้าตามัน
อย่าจับเด้อ เหม็นเจ้าแล้วลูก ทักตุ้ยเช็ดได้แล้ว มกเอานะตุ้ยเนาะ
เออ มกนี่ มกเบิ่งนั่นแหละ ปากเบิ่งซะก่อน ผู้ใด
ฮะ ครบมือดินบ่ลูก
ตอง
ครบมือดินบ่
โอ้ มาละมาได้กินนี่ เมื่อยมาก
เพิ่นอยากยกเลย
ว่าอันนี้
เพิ่นอยากยกบ่นี่ เบิ่ง อึบ โอ้ จับน้องเชอเลย อ๋อ โธ่
มีหยังอันนี้
ปะ
ยังเด้
อยากกินน้ำ ใส่น้ำนะ
ใส่เด้อ น้ำกะดูเว้ย
โอ้ย
ไข่ ไข่
คอแหบ เสียงแหบอะไรนี่กะ
ไข่ ไข่
นอนไอไปขึ้น
เอาแล้วแม่สิเสียดเด้ กินนี่กินเนี่ยบ่
กินน้ำที่เสียนที่ตุ้ยเอาให้อันแล้ว
เพิ่นชื่อนั่นมาให้ว่าให้พวกมันท่านได้กินจักแม่น
สุกี้ สุกี้ต้มผักกินแล้ว
เออ เพิ่นเอา เพิ่นป้อนให้แล้วดู ยังบ่ได้กิน ประตูท่านได้มา
น้องเชอกิน เพิ่นกินกับ
ค่อยดูบอกประตูว่าไปเจาะเบิ่งมาหำเพิ่นมาแล้วบ่ ก็ว่าแล้ว
มาแล้ว กินยาก็นึกทึกอยู่กินนี่ นอนบัดนี้เพิ่นกินยาแล้วเพิ่นนอนน้องวินนะ
เอาเงินป้าพุ่นเด้อว่ามันนอนเหรอ แม่เจ้าได้ยินบ่
มันเย็น
ให้คืนนี้กูสิได้ฮู้ว่า
เพิ่นนอนพุ่นเหรอวะ
เพิ่นนอนพุ่นแล้ว
แน่นอนพุ่นบ่สิได้ยินดอกไก่
เออ
ม่วงหลาย
หมากอันนี้
ดินสงกรานต์ใช้บ่งานสงกรานต์ไผนะ ดินสงกรานต์บ่นี่เพิ่นว่า สงกรานต์ไผนี่ อ๋อ สงกรานต์เอ้ยนิวบ่ งามแท้ลูก อยากใส่เบิ่งบ่ เอาลูก จับเบิ่งดู เพิ่นอยากใส่เบิ่ง
เออ นุ่งเอาลูก เอาลูก ดูไง เอาลูก ดูไง
อยากใส่เลย ไม่ใส่ได้จ้ะ ใส่เสื้อสงกรานต์เพิ่น ของนิวแล้ว
ของนิวกับเจ้าก็เอาใส่ได้ลูก ใส่อยู่หา ใส่อยู่หา ใส่
งามเลย ไปซื้อให้
ถ้ามันงามเนี่ยก็แม่รักซื้อให้ดูไง ใส่อยู่หา ใส่อยู่หา
เสื้อสงกรานต์มันเบิดยามสงกรานต์นะ จักลูก เบิ่ง โอ้ย
จักแท้ดี
เสื้อสงกรานต์
สงกรานต์คักๆ วันนี้ เสื้อดิ้นได้สงกรานต์คักก็ดี
สิเด้ เพิ่นมัดให้สิเด้
เออ
โอ้ย ไปเล่นสงกรานต์นี่ เอาหน้ามาสาดไปนี่ อายแพงแท้เลย งามแท้นี่ เอาไปซื้อบ่ เอาไปนี่บ่ เดี๋ยวแม่เราซื้อให้บ่ ซื้อให้เป็นสงกรานต์ปีหน้า
เออ เอาตัวนี้
เอาของนิวนะ
เออ เอาของนิวได้เลย เอาได้เลยของนิวกะ
งามแท้นี่
ย่างไปได้บัดนี้
เอ้ย นิวก็บ่ได้ดิ้นแล้ว ถ้าเป็นขี้มูก ไอ้ใช่ขี้มูก ฮะ ขี้มูกไหลบ่เลย ขี้มูกไหล ขี้มูกไหล
ขี้มูกไหลแล้ว
ไหลแล้ว ไปสไปหาเมือปะ เพราะว่าฝากอาอินอยู่ได้เหรอ ฝากน้องวิน
นี่ทุกเขียนกินบ่ได้
ยังอยู่ ยังไม่ได้กิน น่ะ ยังอยู่
เออ ยังบ่เป็นว่ะ
เอ้า มันบ่ใช่ ตามบ่ค่าแต่บ้านนี่บ่
ตามเช้านี่
เอ้า เดี๋ยวว่าแต่
เจ้าตามบ้านนี่นะ
เอ้า คนอ่านกันบ่ คือตามร้านแท้
เอาตามไว้ ยำเหี่ยว ค่อยถอกได้หมากนั่นเจ้า
ได้
ถอกลงตารางเลย ถอกวางนี่นี่
<coughs> เพชรแท้
มันเหลืองแล้วดินเลย
ว้าย โอ้ เนอะ ป้าจ้า แดงม่วงอีก
เอามะม่วงอันเก็บให้มื้อนั้นนั่นสี่หน่วย
เอาใส่เสื้อนั้นเมื่อได้บ่ลูกหล่ะ มาให้
นี่ก็กิน บอกเพิ่นสิหาแล้วมันบ่มี อันนั้นหน่อยเดียว
โอ้ ป้าว่าหั่นแหละ กล้องไม่ได้
อันนั้นที่ว่าอันนั้น โอ้มาที่นี่
เอากัน บอกแม่ตุ้ยแน่ว่าเมือกันเด้อ บ่มีคนเฝ้าฮ้าน บอกแล้วในลูก
บอกแม่แม่ลูก นี่ลูก ลูก ลูก ลูกเอ้ย
ขอบใจพี่ตุ้ยนะ เอาให้แล้วแม่
มาแม่ลูกนะ บ่เอาบ่เสื้อน่ะ เฮ้ย
อยากใส่จริงๆ เอาบ่ ว้าว ใส่เบิ่งซื่อ
น้องนิวเมือบ่
เมือนะแม่คือเก่าบ่นิวน่ะ
บ่
เมือ ป้าตุ้ยอยู่ผู้เดียวคือเก่า
อ่ะ
ให้ตุ้ยหาอยู่ฮ่มไม้ฮ่มตอกพุ่นแหละ เป็นหวัดเป็นไออยู่หั่นน่ะ เป็นไข้เนาะลิ
ตาย มันจนจะกินได้หวานนั่น นี่ปลาแดก ปลาแดกดำนะ เอาบอกกินอย่าง
เจ้าสิกินกับไปสั่ง บ่มี มีหยังกินได้จ้าดอก เดี๋ยวจังลงมากิน
เนี่ยมันขาดนี่
<coughs> จัก
มันเป็นนั่นนะ เฮือนเสี่ยวโก้เด้อ มาตำ
มีเหรอ
นี่
ไอเจ็บคอกันเบิดคืน เป็นเบิดพ่อเบิดลูก
ประมาณมีปีนั่น มีปีละหักปีลงมาแล้วก็หยาดน้ำมันใส่จอก
กินมาดิ
บาดเดียวเซานะ แม่เฒ่าหองแล้วว่าเซาหอจนสิตายจริงแล้วว่ะ
เป็นจังได๋
เอากินลงไปแล้วก็มันหมาดหูคอแล้วอะ เซาเซาแล้วอะ ใจจนจะขาดแล้วอะ
มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนอยู่ใช่เนาะ
เซาแล้ว แต่ลุงเวียนแล้วก็บอกอยู่เซา อีนิ้วนั่น โอ้ย มันเป็นวังหันเอาให้กินบาดเดียวก็เซามีเจ็ดแน่ ไปก็บ่เมือเอา มันว่ามันหมาดลงได้หมาดแล้วมันเซาโลด หมาดมันแห้งเต็งจนจะตายแล้วอะ เซาได้เฮ้ย เรื่องเซาแล้วอะ แม่เฒ่าเราก็เว้าอยู่ มันหมาดไปซั่นนะ
ไปได้จังหาน้ำปีมาให้น้องเชอซั่นเนาะเชอเนาะ แล้วไปห่อข้าวต้มเฮือนย่าแล้วพุ่นแล้วมื้อนี้
หักแล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะ ใส่ในน้ำอุ่น มันเป็นลงไปมันสิมันดอกน้ำอุ่นน่ะ กอกลงกินไม่ลาย
เรียบร้อยติ
นี่ห้องเรา
ไปหาปีก่อนซะ ไปเด้อ บอกตุ้ยนะ
ขอบใจเด้อนางเด้อ ขอบใจ
เด้อ ขอบใจตุ้ยคือกัน ใส่หมองมองเพิ่นเอาไปแล้วบ่
จักเพิ่นเอาไปได้บ่
ไปไป เมือปะตุ้ยก่อน มีคนเฝ้าฮ้าน มีแต่อาอินน่ะ น้องวินนอนอยู่ยันเรา พาน้องวินอยู่ โดย ปะ โอ้ เย็นอยู่จ้ะมื้อนี้เนาะ เอาเกิบแม่ดูล่ะ เกิบเจ้า เย็นหักลมฮ้อนเนาะ ว่าเย็น ว่าลมเย็นอยู่หักอายฮ้อนแดดมา โอ้ย ออกพี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้แหละ บ่ สีนั่นน่ะมันติดลูกนะค่ะพี่ ขึ้นเทิงพุ้น ขึ้นเทิงพุ้น ไผมอ มอ มอ คนรักกินขนมเบิดอ่ะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาปลาใหญ่หรือว่าแข่ใหญ่น้องเชอว่ะ มาส่งแม่ตุ้ยเนาะ โดย ไป ทำมาขายของคือเก่าบัดนี้ มา มันแดดเลยลูก อู้อู้อู้ ไป ลาป้าลุงเลยลูก สบายดีป้าลุง น้องเชอเห็นยังน่ะ โดย โดย สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย โอเค ไงมาส่งแม่ตุ้ยเนาะ ไปแล้ว ไปแล้ว ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ โอ้ย ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด ไปไป เมือขายของ โอ้ย ลบลมไปลูก